สวัสดีครับ มาเรียนรู้กันเขียนโปรแกรมภาษา C อีกครั้งนะครับ เนื้อหาที่จะพูดถึงวันนี้คือตัวแปร array นะครับ ขั้นตอนแรกก็เขียนโปรแกรมภาษา C ธรรมดาเลยครับ ใช้ include standard I O function main ศูนย์ครับเอ่อถ้าเราต้องการเอ่อเก็บส่วนสูง ห้า คน ถ้าเราไม่มีคอนเซปต์ array เราก็จะเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ int h หนึ่งเท่ากับ int int h สี่เท่ากับ int ถ้าเราต้องหาค่าเฉลี่ยของห้าคนนี้ คือเราจะเอาส่วนสูงทั้งหมดหารจำนวนคนใช่ไหมครับ ก็เป็น h หนึ่งบวก h สองบวก h สามบวก h ทั้งหมดหารห้าใช่ไหมครับตรงนี้ต้องประกาศเป็น double นะครับจากนั้นเราก็มาแสดงค่านะครับ format average เท่ากับเปอร์เซ็นต์จุดสอง f เราก็จะได้เออส่วนสูงเฉลี่ยของ ห้า คนนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองศูนย์ นะครับ แต่มันก็คงไม่เหมาะถ้ามีสักประมาณ หนึ่งพัน คนใช่ไหมครับ เราก็ไม่เขียน h หกถึง h หนึ่งพัน แบบนี้ใช่ไหมครับ array จะมาช่วยตรงนี้ครับ ก็คือเราคอมเมนต์ไปก่อน คือเราต้องการเก็บส่วนสูงของคนห้าคนเราจะเขียนแบบนี้นะครับ ด้านในก็คือเก็บตัวเลขนี้ จะหมายถึงว่าเก็บในตัวแปร array จะเริ่มตั้งแต่ตัวที่ศูนย์ถึงตัวที่ศูนย์นะครับ ในนี้ h ห้า จะหมายถึง h ศูนย์ถึง h สี่ นะครับ เราก็จะประกาศ h ที่ศูนย์ส่วนสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า h หนึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ h สองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง h สาม เท่ากับ ร้อยสิบห้า h สี่ ถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยเราก็จะทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็คือ เอา จำนวนส่วนสูงหารด้วยจำนวนคน ก็เป็น h สาม h สี่ ทีนี้เราก็มาปริ้นเหมือนเดิมครับ จะได้ส่วนสูงเท่าเดิมนะครับ เหมือนเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองศูนย์ แต่ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเราต้องเขียน ต้องการหาค่าเฉลี่ยส่วนสูงถ้า หนึ่งพัน คนแล้วก็คงไม่น่ามาเขียนแบบ h ห้า ถึง h เก้าเก้าเก้า อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ array จะมาช่วยตรงนี้ครับ เราคอมเมนต์ไปก่อนครับ โดย array เราจะประกาศ data type h แล้วเราจะไม่เขียนใส่ตัวเลขไปตรงนี้เหมือน ครั้งที่แล้วนะครับ แต่เราจะมาใส่ ค่า ส่วนสูงทั้งหมดตรงนี้ ในปีกกาครับ เป็นตัวที่หนึ่งเป็น เหมือนเดิมครับ ในที่นี้หมายถึง ในตัวแปร array h จะมีสมาชิก ห้า ตัวนะครับ ถ้าเราต้องหา ส่วนสูง จำนวน ทั้ง ห้า ตัวนี้เราสามารถใช้ประโยชน์ จาก array โดยใช้ for loop ได้ครับ for int i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า ห้า i บวกบวก แล้วก็ให้ sum เก็บ เก็บค่าส่วนสูงเอาไว้ใช่ไหมครับ เออสร้างตัวแปร sum กันครับ เป็น double sum จากนั้น sum ก็เท่ากับ เฮ้ย sum เราต้องหาค่าเฉลี่ยการหาค่าเฉลี่ย ของความสูงนี้เราก็จะกำหนด avg ขึ้นมา average จากนั้น เราก็ให้ average เท่ากับ sum ส่วน ห้า คนใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาพิมพ์ sum ได้ครับ เอ๊ะ มันมีเยอะแล้ว แล้วก็จะได้เหมือนเดิมครับ ก็คือ average ของส่วนสูงทั้ง ห้า ตัวก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองศูนย์ ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวแปร array สามารถเก็บข้อมูลได้หลายแบบนะครับ เออตรงนี้จะเป็นเก็บ เออ เพศแล้วกันครับ เราจะทำ ส่วนสูงแยกตามเพศนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น gender เท่ากับ เออจะใช้ male กับ female นะครับ คือตรงนี้ คือสิ่งที่เราจะทำก็คือ ต้องการแยกส่วนสูงแยกตามเพศนะครับ คือเราจะประกาศ ผลรวมของ เพศหญิงขึ้นมา เพศหญิงและเพศชายขึ้นมานะครับ sum f ศูนย์ศูนย์ ก็เราต้องหาค่าเฉลี่ยของ เพศหญิงและเพศชายนะครับ เป็นเท่ากับ double A V G ของ female เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ ทีนี้ ถ้าเป็น เพศชาย เท่ากับ M เราจะให้ sum male บวกเท่ากับ hi เออเราต้องเออสร้างจำตัวแปรนับ จำนวนคนของเพศชายมาด้วยครับ ก็เป็น int count cnt count male เท่ากับศูนย์ int cnt female เท่ากับศูนย์ ก็ให้เป็น เขา male บวกบวก ถ้าไม่ใช่ก็คือ else ก็ให้ sum female บวกเท่ากับ hi เขา female บวกบวก ตรงนี้ก็คือ avg male เท่ากับ sum sum male ส่วน cnt male และ avg female เท่ากับ sum female ส่วน cnt female ครับ เราก็จะมาแสดงผลอย่างง่ายกันนะครับ ก็คือให้ avg ของ male เท่ากับเปอร์เซ็นต์ สอง f average male print f avg female เท่ากับเปอร์เซ็นต์จุดสอง f avg female เนี่ย แล้วก็ได้ได้เออส่วนสูงแยกตามเพศนะครับ ก็คือ เพศชาย ส่วนสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุด ห้าศูนย์ นะครับ และเพศหญิงส่วนสูงเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ